ไทยโภชนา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 
หมูทอดกับซอสแบบญี่ปุ่นนะครับ กระเทียมพริกไทยนะ เพราะฉะนั้นก็หยิบหมูมาวางเป็นหมูสันนอก เสร็จแล้วก็จัดการ ทุบ โรยผงกระเทียมพริกไทยหน่อยๆที่มีมาในซอง แล้วก็ ทุบเบาๆ เสร็จแล้วก็กลับข้าง ทุบซะก่อนแล้วก็ค่อยโรยผง บางคนไม่ทราบนะโรยแล้วก็ทุบๆๆๆพวกผงพวกเครื่องเทศกระเด็นออกไปหมดนะคุณผู้ชม คลุกซะก่อน วิธีนี้ค้อนจะย้ำ เครื่องปรุงมันก็จะลงไปอยู่ในนี้ แป้ง ผสมกับน้ำนี้ ใส่น้ำเย็นเสร็จแล้วก็คนให้เข้ากัน ใช้ไฟปานกลาง หยิบหมูที่เราทุบแล้วก็โรยผงปรุงกระเทียมพริกไทยไว้ลงจุ่มในแป้ง ที่ผสมไว้เปียกๆแบบนี้ เกาะติดแบบนี้แล้วก็นำมาคลุกกับเกล็ดขนมปัง เสร็จแล้วก็จัดการหย่อนลงกระทะทอด เนี่ยลักษณะแบบนี้ใช้ได้หย่อนเบาๆ เสร็จแล้วก็ตักขึ้นวางบนกระดาษซับมันนะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราทำน้ำจิ้มกันก่อน น้ำจิ้มในสูตรพิเศษแบบญี่ปุ่น ผสมหน่อยหนึ่งก็พอนะ วันนี้เราใช้น้ำมันจากขวดน้ำพริกเผาพร้อมเนื้อน้ำพริกเผานิดหนึ่ง นี่น้ำมัน ตามด้วยน้ำส้มสายชูของญี่ปุ่น รสชาติก็จะออกเปรี้ยวๆนิดๆ แล้วก็ครบรสจากไวท์มายองเนส และมีสีสันชวนรับประทาน จากน้ำมันพริกเผาพร้อมกลิ่น งาขาวจัดการคั่วซะ แล้วก็ใส่ลงไปนิดหน่อย ตักราดไปก่อนเสิร์ฟ แล้วก็ต้นหอมซอย ฝอยๆ
ไทยโภชนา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 